สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นคลิป Luna แปดแปดแปด คลิปที่ สามร้อยหกสิบสาม นะ วันนี้เรามาเริ่มต้นด้วยกราฟนะฮะ จริงๆวันนี้เนี่ยผมจะพูดอยู่ สอง สาม สี่ ห้า หก เรื่องด้วยกันนะ เรื่องแรกก็เรามาดูกราฟ สี่ ชั่วโมงของ Luna ก่อนนะ อันนี้ก็เป็นเจ้าของเอ่อทวิตนะฮะที่มีการโพสต์กราฟ จริงๆ เจ้าของทวิตนี้ไม่ได้ทำนายเฉพาะ Luna นะ เดี๋ยวจะหาว่าเออไอ้ทวิตตัวนี้เนี่ยทำนาย Luna อย่างเดียวเป็นสาวก Luna ไม่ใช่นะฮะเขาทำนายหลายเหรียญนะไม่ว่าจะเป็นชิบะด็อก เอ็ก อี ซี นะฮะแต่วันนี้เนี่ย เขาหยิบ Luna ขึ้นมาทำนายเนี่ยหลายหลายวันแล้วนะโดย ข้อมูลนี้เนี่ยจะเป็นการทำนายนะสี่ชั่วโมงจริงๆกราฟมันก็คือการทำนายเหมือนกับโหรนั่นแหละนะฮะแต่มันดูเป็นวิทยาศาสตร์มันก็เลยทำให้คนนะเชื่อถือเรื่องนี้มากกว่าแต่บางทีเนี่ยไอ้กราฟพวกนี้เนี่ยบางทีมันก็ผิดพลาดได้เหมือนกันเช่นเรากะว่าราคาจะไปเท่านั้นเท่านี้นะฮะฉะนั้นตัวกราฟตัวนี้เราก็ดูนะเขาก็มองว่าเอ๊ะรูปทรงเนี่ยมันก็คล้ายๆนะที่มันมีโอกาสที่จะขึ้นไปในในในลักษณะนี้ซึ่งราคาเนี่ยที่เขาตีไว้เนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นไปประมาณเท่าไหร่เนี่ยนะเออคุณก็ดูเอานะเขาบอกว่ามันมีโอกาสที่จะไปถึงเป้าหมายประมาณนี้นะประมาณนี้อันนี้ก็เป็นกราฟนะดูกันเกาๆดูกันฟินๆไป อีกอันนึงก็เป็นข้อมูลของดันแคนจริงๆดันแคนเนี่ยเอ่อนับตั้งแต่วันที่เขาเข้าไปอยู่ในกลุ่มของเดฟเนี่ยเขาก็น้อยใจน้อยใจหลายเรื่องนะฮะซึ่ง เอ่อใครดูคลิปผมมาทุกคลิปเนี่ยผมก็จะพูดแทรกไว้ให้ ว่าเขาไปรู้ข้อมูลอะไรบางอย่างซึ่งบางทีเราไม่รู้ใช่ไหมฮะข้อมูลพวกนี้เนี่ยพอเราไม่รู้เนี่ยเราก็เป็นพวกวงนอกนะการที่จะเป็นวงนอกชั้นดีเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปให้ชี้ให้คุณเห็นว่าการเป็นวงนอกเนี่ยบางทีมันก็มีประโยชน์เหมือนกันถ้าเกิดเป็นลักษณะแบบ วี ไอ เรามาดูนะฮะตัวดันแคนเองเนี่ยก็เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนทวิตนะเอ่อเปลี่ยนเลข account อะไรต่างๆหายไปเลยแต่ว่าก็ยังมีการอธิบายเรื่องระบบของอ่าระบบการ repeg ที่เขาคิดค้นขึ้นมาอยู่ซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็นลักษณะแบบเสนอความคิดนะ แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ย คนที่ทำงานจริงๆเขาจะไม่พูดนะฮะเหมือนอาจารย์คิมอ่ะ อาจารย์คิมทำงานตั้งแต่ปีที่แล้วมาเนี่ยนะงานที่สำเร็จในหลายๆเรื่องเนี่ยแกไม่ค่อยมาโพธนานะ แกจะมาพูดทีเดียวก็คือเริ่มต้นและเสร็จนะฮะเริ่มต้นและเสร็จมันก็เลยกลายเป็นทุกคนก็เลยมองอาจารย์คิมว่าเอ๊ะสรุปแกทำงานหรือไม่แต่ทุกครั้งที่แกทำงานเนี่ยเมื่อแกเริ่มต้นแกจะแจ้งนะเมื่อเสร็จแกจะบอก จะเป็นอย่างนี้เรื่อยๆนะฮะ ฉะนั้นเนี่ยอาจารย์คิมเองเนี่ยเวลาทำงานเนี่ยบางคนก็อาจจะ มันดูเงียบเกินไปนะฮะจนทำให้คนบางคนรู้สึกสิ้นหวัง แต่มันก็เป็นเทคนิคในการลงทุนในตลาดคริปโตอยู่แล้ว เมื่อไหร่ที่คุณสิ้นหวังกับเหรียญนี้คุณจะไปนะฮะพอคุณจะไปพอคุณไปเสร็จ มันกลับมาให้ความหวังอีก พวกวาฬเนี่ยเขาไม่ได้มีเฉพาะเงินนะในการที่เขาจะปั๊มราคาเขามีทั้งข่าวด้วย และวิธีการปล่อยข่าวด้วย ฉะนั้นแล้วเนี่ยคนที่จะอยู่แบบเออไม่ต้องไปรอข่าววงในเนี่ยก็คือพวก วี ไอ เดี๋ยวเราไปดูกราฟเราจะรู้ อันนี้ก็เป็นทางเทคนิคนะ ซึ่งเราก็มองว่าเออเราคงไม่ได้มีความรู้อะไรที่จะอ่านแปลในลักษณะระบบอย่างนี้ และระบบอย่างนี้ก็ไม่แน่ว่าจะทำแบบนี้หรือไม่ หรือจริงๆแล้วเนี่ยตัว dev หรืออาจารย์คิมหรือพวกบรรดา dev ที่อยู่ในกลุ่มของ Layer หนึ่ง คิว สอง เนี่ยที่ทำงานอยู่ณเวลานี้เขาจะเอาด้วยหรือไม่นะ เพราะว่าบรรดาพวกนั้นน่ะเขามี key มีกุญแจในการที่จะเซตระบบต่างๆ อ่ะ อันนี้ก็ว่าไปสำหรับตัวดันแคนเอง ซึ่งเป็นคนที่เสนอแผน repeg แผนที่หนึ่งนะ แล้วผ่านอย่างท่วมท้นนะ แล้วก็แผนที่สองนะ ซึ่งเป็นการอ่าเขาเรียกว่าไปยุ่งกับ Exchange มากเกินไปเนี่ย แผน แผนเนี่ยมันผ่านเป็นแผนที่ที่สอง ฉะนั้นแล้วเนี่ยแผนการ repeg เนี่ยมันมีการโหวตถึงสองครั้งนะ ไอ้ไอ้ peg มัน peg กันอยู่แล้ว แต่ก็มีคนถามบอกอาจารย์ถ้าเกิดมันไม่ peg กันขึ้นมาทำไง ผมก็เลยตั้งสมมติฐานว่า ถ้าไม่ peg นะ วาฬใหญ่ๆนี่ ตายเป็นเบื่อนะ เดี๋ยววาฬใหญ่ๆคือใครเดี๋ยวผมจะไปชี้ให้คุณเห็นนะฮะ อ่ะเราว่ากันต่อไป อีกอันนึงอย่างที่ผมบอกไปเมื่อวานนี้ที่ผมบอกว่ามันมีนะฮะผมเคยโพสต์นะฮะเคยโพสต์หน้าสมุดกราฟตัวหนึ่งเอาไว้ มันก็เป็นทางเทคนิคนะฮะการเข้าซื้อของ วี ไอ เนี่ยเวลาเราจะเข้าซื้อไม่ว่าจะเป็นหุ้นก็ดีหรือคริปโตเนี่ยเราควรซื้อตรงไหนนะฮะเราควรซื้อตรงไหน เราดูนะ ปกติเนี่ยเวลามันขึ้นเนี่ยนะมันเป็น pattern นะเวลาเราเห็นเนี่ยเราจะเห็นไอ้ตอนที่มันขึ้นสองสตังค์แล้วใช่ไหมแต่ไอ้ก่อนที่มันจะขึ้นสองสตังค์เนี่ยทุกคนจะไม่รู้เขาเรียกว่าไม่รู้อนาคต มันจะมีอยู่สองคนเท่านั้นนะคือพวก วี ไอ กับคนวงใน คนวงในส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกวาฬ คือเขารู้ข้อมูลว่าโปรเจกต์มันจะทำเมื่อไหร่อะไรยังไง และไอ้คนวงในตรงนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นบรรดาวาฬตัวใหญ่ๆ แล้ววาฬตัวใหญ่ๆเนี่ยเวลาเขาซื้อเนี่ยนะฮะเขาจะซื้อแบบเงียบๆแล้วราคาก็ไม่ขึ้น แปลกนะฮะ มันจะมีอยู่สองประเภทเท่านั้นที่อยู่นะฮะในช่วงเนี้ยในช่วงเนี้ยนะก็จะมีพวก วี ไอ นะฮะเราถามตัวเราเองว่าเราเป็นพวกไหน แล้วจากนี้ไปคุณจะเป็นพวกไหนนะ จากนั้นมาเนี่ยพวก วี ไอ หรือพวกวงในเนี่ยจะเก็บ เพราะว่าเห็นราคาเออราคาแบบเนี้ยมันลงมาจากภูสูงๆใช่ไหมมันลงมาจากยอดดอยเนี่ยมันลงมานะ พอลงมาเออราคามันมา sideway อยู่ตรงเนี้ยหยึกหยึกหยักหยักนะฮะ sideway แบบจอดรับแล้วรถเมล์จอดรับนะลงมาจากรถไฟเหาะลงมาจากดอยอินทนนท์อ่ะนะฮะเสร็จแล้วเนี่ยในช่วงนี้เนี่ยนะมันจะมีพวก วี ไอ กับวงในเนี่ยซื้อ พวก วี ไอ คือเห็นราคามันโอ้มัน sideway นะแล้วก็เราเป็นเงินเย็นนะถือได้เนี่ยคือเราหรือเปล่าไม่รู้นะ กับอีกอันนึงคือ พวกวาฬ เราจะสังเกตเห็นนะชิบะเนี่ยนะฮะลูน่าเนี่ยอาลูน่าไม่ค่อยเป็นข่าวนะแต่ชิบะเนี่ยเป็นข่าวบ่อยมากเลย วาฬไล่เก็บบ้างละนะฮะเหมือนบิตคอยเนี่ยนะฮะหนึ่งเดือนที่ผ่านมามีวาฬเก็บบิตคอยไปถึง แปดหมื่นสี่พัน เหรียญ เยอะมากฉะนั้นแล้วเนี่ยเฮ้ย มันมีอะไรล่ะถึงเก็บขนาดนั้นนะเหมือนชิบะนะฮะเก็บเยอะมาก แต่บางคนบอกเก็บเท่าไหร่ราคาไม่ขึ้นก็คุณคิดคุณคิดตามตามภาพที่คุณเห็นแต่วาฬเขาไม่ได้คิดในสิ่งที่คุณคุณรู้นะเพราะคุณไม่รู้พอเราไม่รู้นี่เราก็เลยกลายเป็นเครื่องมือเขา หลังจากนั้นเนี่ยนะ พอเขาซื้อเก็บของกันหมดละนะฮะเหมือนอ่าวงในเก็บของเสร็จเรียบร้อยนะฮะหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นนะ มันก็จะมีการกลไกอย่างหนึ่งเรียกกลไกทาง pattern นะทำให้เกิด pattern อ่าการเกิดกราฟทางเทคนิค แล้วก็ปล่อยข่าวอ่าบอกข่าวมาเฮ้ยมีข่าวงี้นะเออเหรียญ กำลังพุ่งนะโอ้พุ่งไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะอ่าพุ่งไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะอ้าวคราวนี้พวกเทคนิคเริ่มเห็นแล้วฮะเริ่มเห็นว่าเอ้ยมันพุ่งขึ้นแล้วมันย่อลงเทคนิคเริ่มซื้อละ พอเทคนิคเริ่มซื้อก็เริ่มมีทำอะไร ทำข่าวทำอะไรอินฟลูเอนเซอร์เริ่มแนะนำว่ามันเริ่มได้เทคนิคแล้วนะอ่าหลังจากนั้นมาบรรดารายย่อยก็เริ่มวิ่งเข้าละเพราะเชื่อนะเชื่อว่าจะขึ้นแน่นอนแล้วก็ขึ้นหลังจากนั้นมานี่ก็จะมีบรรดารายย่อยต่างๆเมื่อเห็นราคา เหมือนเหรียญเหรียญเปเป้มันจะมีพวกวาฬบางตัวที่ไม่รู้ข่าวขึ้นไปติดดอยอยู่ยอดสูงเลยนะอ่าพอไปติดดอยหลังจากนี้มาพวกไอ้ข้างล่างเนี่ยก็ทุบราคาลงมา แล้วกลับสู่วัฏวัฏฏะเหมือนเดิมอีกนะก็คือขาลงลงมานะ เสร็จแล้วเนี่ยพวกที่ขายตรงนี้จะมีอยู่สองพวกด้วยนะก็คือ วี ไอ ที่พอใจในเรื่องราคาแล้วนะฮะกับพวกวงในที่พอใจในเรื่องราคาแล้วนะฮะหลังจากนั้นมาก็มีการเทขายหรืออาจจะขึ้นต่อไปเลยก็ได้นะก็แล้วแต่กลไกอันนี้ก็คือภาพนะการเด้งในลักษณะสัดส่วนต่างๆฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราเห็น pattern อย่างนี้เราเข้าใจ pattern อย่างนี้แล้วคุณจะกลัวอะไรอืมคุณจะกลัวอะไร อย่างที่บอกนะ นักลงทุน วี ไอ ที่ประสบความสำเร็จจนร่ำรวยเนี่ยก็จะพูดอยู่เสมอ นะฮะว่า บางทีอ่ะคิดน้อยๆนะยึดหลักการเยอะๆนะฮะ ข่าวบางทีไม่ต้องไปดูหรอกซื้อในจุดที่ต่ำสุดนะเนี่ยฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณเป็น วี ไอ คุณจะซื้อตรงนี้นะฮะไอ้ตรงนี้มันจะเหมือนเหมือนไม่มีความหวังอ่ะ เพราะว่าราคามันจะลากแบบไม่มีสิ้นหวังมันดูเหมือนไม่สิ้นสุดแต่เมื่อวันหนึ่งเนี่ยถ้ามันมีข่าวว่าพวกรายใหญ่เนี่ยเก็บนะหลังจากนั้นมาเทคนิคจะมาหลังจากนั้นมาจะเป็นรายย่อยขึ้นมาแล้วก็ขึ้นไปจะมีทั้งเทคนิค ที่เพิ่งจะเห็นกราฟหรืออะไรขึ้นมาข่าวเริ่มออกเริ่มมีกระแสบูมออกมาว่าขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์สิบเปอร์เซ็นต์พวกคุณก็กลายเป็นกลไกของข่าวไปด้วยกลายเป็นอะไรนะอ่า ไอ โอ ใช่ไหมเป็น ไอ โอ ให้กับเครื่องมือ คือตอนแรกเขาก็ปล่อยข่าวมาจากสำนักต่างๆหลังจากนั้นก็เป็นพวก ไอ โอ นะกะคุณกลายเป็นเครื่องมือ เป็นเครื่องมือให้เขา ฉะนั้นแล้วเนี่ยอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งซึ่งเป็นวัฏฏะของการลงทุนไปอย่างนี้ เรื่อยๆล่ำไปแล้วก็ไปอยู่ในกับดักนะฮะกับดักของกลไก การจะหลุดออกจากวัฏฏะตรงนี้คือต้องเข้าใจทั้งหมดเนี่ย นะพอเข้าใจทั้งหมดแล้วคุณก็จะไม่ทุกข์นะ อันนี้ก็ว่ากันไป อีกวันนี้นะฮะก็มีข่าวของชิบะเนี่ยนะมันมี เอ ไอ ของ Google นะ เอ ไอ ของ Google ได้ตอบคำถามว่าสรุปแล้วชิบะเนี่ยจะไปถึงหนึ่งดอลไหมอันนี้โอเวอร์มากเลยนะ เป็นคำถามที่โคตรโอเวอร์เลยของเราหนึ่งบาทนี่ยังมีความเป็นไปได้มากกว่าอีก เสร็จแล้วเนี่ย เอ ไอ เนี่ยเขาก็ตอบนะซึ่งเป็นข่าวของ Watcher Guru ในการตั้งคำถามนะ ก็บอกว่าชิบะเนี่ยจะถึงหนึ่ง หนึ่งดอลลาร์หรือไม่นะ เอ ไอ ของ Google ก็ตอบว่า ผมสรุปให้ง่ายๆเลยไม่ต้องไปนั่งเสียเวลาอ่านนะ เป็นไปไม่ได้ เอ ไอ เขาบอกว่าเป็นไปไม่ได้นะฮะเป็นไปไม่ได้ ซึ่งเขาก็ตอบถูกกันแหละ เอ ไอ มันก็ยังตอบถูกนะเขาบอกเป็นไปไม่ได้นะชิบะเนี่ยมีมูลค่าเท่านี้เนี่ยนี่มากกว่ามูลค่าทรัพย์สินทั้งหมดและหุ้นพันธบัตรทองคำของทั้งโลกนะนี่ เอ ไอ ตอบนะบอกนี่มันจะมากกว่าละเพราะว่าเขาคูณจากอุปทานทั้งหมด เสร็จแล้วเนี่ย พอมันมากกว่าเนี่ยเขาบอกว่าสิ่งที่เป็นไปได้เนี่ยนะ สรุปง่ายๆเลยคือหนึ่งดอลลาร์มันเป็นไปไม่ได้ แต่อย่างไรก็ตามนะฮะอ้าว เอ ไอ พูดอย่างนี้อีกนะ เอ ไอ บอกว่าชิบะเนี่ยถึงหนึ่งเซนเนี่ยมีความเป็นไปได้มากกว่า อ่าเห็นไหมมันจะไปสอดคล้องกับไอ้ไอ้ความเห็นของอ่าพวกอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆนะเขาบอกว่าหนึ่งดอลเนี่ยเป็นไปไม่ได้นะแต่หนึ่ง หนึ่งเซนเนี่ยเป็นไปได้มากกว่าหากมีการเผา หากมีการเผานะอ่าเผา ฉะนั้นเนี่ยการเผาตรงนี้จะเกิดขึ้นจากอะไรอ่ามาข่าวที่สอง ข่าวที่สองบอกว่าชิบะเลียมไอชิบะเนี่ยนะฮะจะขึ้นไปถึง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง เนี่ยนะ จะด้วยจากการเปิดชิบะเลียม ชิบะเลียมเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่ามันเป็นกลไกในการเผาในในใน chain นะในระบบเขาเรียกว่าใช้ระบบในการเผาพอมันใช้ระบบในการเผาเนี่ยไอชิบะเลียมเนี่ยนะ ยังไม่มีกำหนดกำนาที่ชัดเจนนะเพราะมันเลื่อนมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แต่เราก็ยังอยู่กับมันเพราะว่า มันแปลกที่วาฬมันถือ นึกออกไหมฮะคือวาฬมันถือวาฬมันถือพอวาฬมันถือเนี่ยแปลว่ามันทำแน่แต่มันอาจจะขัดข้องอะไรบางอย่างในเทคโนโลยีคือมันสร้างต่อจาก layer หนึ่งของของ Ethereum อ่ะมันเลยเป็นพื้นที่ layer สอง ซึ่งต่างจาก Luna Luna เนี่ยมีกำหนดกำนาที่ค่อนข้างชัดเจนเพราะอะไรเพราะว่า เวลาเขาผ่านผลโหวตเสร็จเนี่ยเขาก็อัปเกรดระบบเลยนะตามอ่าตามความสูงของบล็อกนะซึ่งมันจะมีเวลาที่ชัดเจนฉะนั้นเนี่ย ลูน่าเนี่ยเมื่อมีการพัฒนาแต่ละครั้งเราจะสังเกตเห็นนะว่ามันมีระยะเวลากรอบที่ชัดเจนนะแต่ชิบะเนี่ยมันมันเลื่อนมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้ว ตอนนี้เนี่ยมันอยู่ในขั้นตอนของการ testnet แต่ฤกษ์ผานาทีมันไม่ค่อยดีก็คือมันมาเปิดตัวในช่วงตลาดที่มันเป็นตลาดซบเซา นะผมก็มองว่าจริงๆเนี่ย ตัว dev เนี่ยเขาอยากจะเปิดแต่เขาเปิดไม่ได้เพราะว่ามันอยู่ในช่วงตลาดขาขาซบเซาตลาดจะดีเนี่ยมันต้องหลังจากนู่นน่ะตุลาไปใช่ไหมสิบเจ็ดตุลาหกหกให้ราหูย้ายออก เขาก็คงรอนะรอที่จะเปิดตัวในในช่วงเวลาที่เหมาะสมเพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะกลายเป็นเปิดมาแล้วมันเหมือนเหมือนจุดพลุแล้วมันแป๊กอ่ะเออมันเกิดอาการแป๊กอ่ะรู้จักคำว่าแป๊กไหม นะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งซึ่งมีการแชร์ให้ฟังอีกอันนึงก็เป็นการสนับสนุน การเผานะฮะ tech burn เนี่ยเดิมมัน ศูนย์จุด เอ่อ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ก็ขยับเป็น ศูนย์จุดห้า นะฮะสนับสนุนโดย KuCoin ก็มีสำนักข่าวเจ้านี้ก็ทำทำข่าวขึ้นมาซึ่งเมื่อวานนี้ผมก็พูดเรื่องนี้ สิ่งที่ผมกำลังจะบอกก็คือว่าถ้าเกิดคุณไปดู node ผู้ตรวจสอบเนี่ยนะ เราจะเห็นว่า node ผู้ตรวจสอบเนี่ยจะมี KuCoin เป็น node ให้เนี่ยนะอยู่ในระดับหก นี่ระดับหกนะเป็นระดับหกนะมีการถือครอง Luna C หรือ Power Vote เนี่ย จากอะไรรู้ไหมจากจากจากตัวเขาเองนะ ทรัพย์สินนี้มีการโอนโดย KuCoin เลยเป็นการโอนของ KuCoin เข้ามาเลย เสร็จแล้วเนี่ย จริงๆเนี่ยมันโอนเข้ามา สี่หมื่นห้าพัน นะแล้วมันก็มีคนไป stake กับเขาเนี่ย ผมก็ไป stake เขาไว้หน่อยนึงนะ บางส่วนนะบางส่วนตอนนี้มีมูลมีทรัพย์สินเนี่ยนะฮะ Luna C อยู่สี่ สี่หมื่นเก้าพัน เกือบ ห้าหมื่น นะเกือบ ห้าหมื่น เลยนะเกือบ ห้าหมื่น ฉะนั้นแล้วเนี่ย มีคนถามบอกว่า จะเป๊กไหมผมก็ต้องย้อนถามว่าแล้วพวกนี้เขาจะอยู่รอกันเพื่ออะไรล่ะ เนี่ยเขาอยู่รอกันเพื่ออะไรเขาไม่ไปอ่ะ ถ้าสิ่งนี้มันมีหวังกันไม่ได้เนี่ยพวกนี้เขาคงไม่รอหรอกเขาคงไปนานแล้วเนี่ยโดยเฉพาะกระดานนี้นะ กระดานนี้รวมถึงกระดานที่บุคคลที่เราก็รู้ว่าใครด้วยนะเขาคงไม่มานั่งบ้าจี้เผาให้หรอกถ้ามันไม่มีอะไร ก็ผมก็ถามง่ายๆมีคนถามผมบอกว่าอาจารย์มันจะเป๊กไหม นะผมก็บอกว่าแล้วมันจะเลื่อนไหมผมก็เลยตอบคำถามง่ายๆถ้าเลื่อนก็คงมีวาฬรายใหญ่เจ๊งเยอะ นะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเป็นวาฬคุณจะทำให้เงินในมือคุณมันเป็นศูนย์ไหมล่ะ อืมก็ต้องย้อนถามอย่างนี้แล้วทำไมราคาไม่ขึ้น ก็ไล่พวกคุณไงเขาต้องการไล่พวกคุณไง อ่าคุณรู้สึกยังไงตอนนี้หดหู่สิ้นหวัง หมดกำลังใจท้อแท้ก็เป็นสิ่งที่เขาอยากให้เป็นอย่างนั้นนะไม่ใช่หรือ มันก็ถูกแล้ว คือคือเราอ่ะเคยเห็นกราฟอ่ะมูลค่าแต่เราไม่เคยเรียนรู้เราก็คอยไปตามอารมณ์ตามธรรมชาติตามดินฟ้าอากาศตามความแปรปรวนของอ่ากราฟของทฤษฎีนู่นนี่นั่นนะจากคำพูดของคนด้วยเออคอยไปเขาเรียกว่าไม้หลักปักบนขี้เลนโยกไปโยกมาโยกไปโยกมา ผลสุดท้ายเนี่ยนะฮะ เมื่อวันหนึ่งคุณถอดใจคุณตัดใจขายนะคนที่มารับซื้ออ่าซื้อไว้ ถอดใจยังถอดใจก็ซื้อไว้เนี่ยมันก็จะวนอยู่อย่างเงี้ย พอถึงเวลานั้นพอเข้ามาคุณก็กระโดดเข้าไปแล้วคุณก็ไปดอยสังเกตจะเป็นอย่างเงี้ยคุณไม่เรียนรู้ไงคุณไปซื้อในราคาที่ถูกอ่ะสมมตินะใครตามมาตั้งแต่วันล่มอ่ะพร้อมผมเนี่ยซื้อมาตั้งแต่วันที่วันล่มนะรอบหนึ่งมาซื้อราคา ห้าพัน แปลว่าคุณซื้อในจุดที่ต่ำสุดอ่ะ ผมก็ยังบอกไงบอกว่าแล้วก็ยังมีคนไปซื้อต่อเขาเรียกว่าย่ำพื้นต่อไป ฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าราคามันเป็นศูนย์พวกนี้นี่ ไม่รู้จะอยู่กันทำไมนะเขายังอยู่กันได้เนาะเออเขาก็ยังอยู่กันต่อไปฉะนั้นแล้วเนี่ย ผมก็มองนะมองยาวๆนะว่าถ้ามันไม่มีอะไรเนี่ยเจ้านี้เขาคงไม่เข้ามาเป็นโหนดผู้ตรวจสอบให้หรอกนะอันนี้ก็ว่ากันไป เอ่ออีกอันนึง อันนี้รู้สึกว่าตัวชิบะเองนี่ถูก list เข้าไปในกระดานของบราซิลนะก็เป็นกระดานเทรดประจำท้องถิ่นนะ อีกอันนึง คุณโรเบิร์ต คุณโรเบิร์ตเอฟเคนเนดีเนี่ยนะเขาพูดเลยบอกว่า ไอเนี่ยมันคือเสรีภาพผมมองเลยนะถ้าเกิดคุณโรเบิร์ตเนี่ยนะเขาได้รับเลือกเป็นประธานาธิบดีเนี่ยบิตคอยน์หรือคริปโตเนี่ยจะกลับไปที่อเมริกาอีกครั้ง คือตัวไบเดนตอนนี้ออกไปให้สัมภาษณ์ใน จี เจ็ด ก็ดีหรือในอะไรก็ดีเนี่ยค่อนข้างที่จะ แบนคริปโตนะแบนหนักมากเลยแหละ ก็ผมถึงบอกไงปากปลาใส่น้ำใจเชือดคอนะขึ้นภาษีทำทุกอย่างนะ แต่คุณโรเบิร์ตเนี่ยอยู่ข้างบิตคอยน์คริปโตนะเขาบอกว่าเขาขอรับเงินบริจาคเป็นบิตคอยน์ นะฮะฉะนั้นเนี่ยเงินบริจาคเนี่ยอาจจะไปลักษณะเอาเข้าไปบิตคอยน์แล้วจ่ายเป็นบิตคอยน์นะอีกอันนึงก็คือเขาบอกว่าเนี่ยมันคือเสรีภาพ ฉะนั้นแล้วเนี่ย ก็ผมก็มองว่าประธานาธิบดีอันนี้ว่าที่นะว่าที่ผู้สมัครต้องบอกงี้ก่อนยังไม่ได้เป็นผู้ท้าชิงนะ ก็ถ้าเกิดเขาแข่งไปแล้วเขาก็เป็นผู้ท้าชิงได้รับการเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีเนี่ยบุคคลนี้เนี่ยก็จะเป็นสีสันให้กับบิตคอยน์ในประมาณสี่ปีข้างหน้า นะฮะฟ้าจะแจ้งจางปางใน อ่าจะเป็นสีส้มเลยนะฟ้าจะเป็นสีส้ม เออสีส้มนี่ไม่ใช่สีส้มการเมืองไทยนะสีส้มการเมืองอเมริกันนะเพราะว่าสีส้มมันเป็นสีของบิตคอยน์ใช่ไหม อันนี้ก็เป็นกราฟของชิบะนะฮะซึ่งมีการทำนายว่าราคาจะกลับไปที่นี่โอ้ถ้ากลับไปที่นี่ก็คือไฮเดิมไอ้พวกที่ซื้อตรงนี้ก็กำไรอะสินะอ่าว่ากันไป เอด้านะบอกว่าเตรียมพุ่งเพราะบริษัทกู้ยืมอ่าขนาดใหญ่ของสวิตนะฮะเปิดตัวแพลตฟอร์มนะว่ากันไปอันนี้ก็เป็นข่าวอีกอันนึงมันเป็นข่าวที่ไม่ค่อยดีนักนะแต่ต้องยืนยันต้องใช้สัญลักษณ์ของอันนี้เป็นอ้างอิงนะเพราะว่า เขาบอกว่าด่วนนะ Binance ประกาศยุติการฝากนะเหรียญนี้ชั่วคราวจากสถานการณ์เกี่ยวข้องกับโปรโตคอลนะชาวเน็ตอันนี้ชาวเน็ตนะเขาคาดการณ์ผมก็มองว่าโอ้โหมันเป็นข่าวที่เลวร้ายเหมือนกันนะสำหรับเหรียญนี้นะฉะนั้นก็ติดตามข่าวอย่างระแวดระวังนะอันนี้เป็นจากสำนักข่าวนี้ อีกอันนึงก็ อะไรเนี่ยนะธนาคารเก่าแก่ที่สุดในอเมริกาประกาศแผนที่จะนำสินทรัพย์ดิจิตอลหรือเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องมาประยุกต์ใช้ในทุกภาคส่วนในองค์กรพร้อมผลักดันสินทรัพย์ดิจิตอลนี่เป็นข่าวของคุณท็อปนะอีกอันนึงก็บอกว่าทำเนียบขาวระบุว่าสหรัฐอเมริกาจะผิดนัดชำระหนี้ อ่าแล้วตลาดหุ้นเนี่ยจะร่วงถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันแน่อยู่แล้วความเชื่อถือมันจะไม่มีนะแต่บางคนก็บอกว่าไอ้การผิดนัดชำระหนี้ตรงนี้เนี่ยเป็นผลดีกับตลาดบิตคอยน์เขาบอกว่าเป็นผลดีนะทุกคนจะหลบนะเข้ามาในตลาดบิตคอยน์มหาศาลเลย เขาไอ้ที่มันไอ้ที่วานเก็บมาหนึ่งเดือนเนี่ยเพราะเหตุผลนี้หรือเปล่า เพราะคุณดูนะมันมีเวลาแค่สองอาทิตย์นะ เนี่ยวันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดใช่ไหมฮะผิดนัดชำระหนี้เนี่ยมันจะเป็นอีกอาทิตย์หนึ่งของวันพฤหัส ดูทรงแล้วมันจะออกกฎหมายทันไหมเนี่ยเออนะฮะเพราะว่ามันต้องออกกฎหมายขยายเพดานหนี้ถ้าไม่งั้นมันต้องเป็นพระราชกำหนดนะ คือมันต้องเป็นสถานการณ์ฉุกเฉินจริงๆอ่ะมันต้องเป็นกฤษฎีกาที่ออกโดยประธานาธิบดี ก็คืออำนาจบริหารน่ะนะเพื่อแก้ปัญหาถ้าออกตรงนี้มาเนี่ยกฎหมายตัวนี้มันก็ต้องไปผ่านสภานะอันนี้ไม่รู้ระบบกฎหมายมันจะเหมือนของไทยหรือเปล่านะผมก็จำไม่ได้นะแต่ถ้ามันเป็นระบบพระราชกำหนดเนี่ยนะฮะก็คือออกในสถานการณ์ฉุกเฉินพอออกพระราชกำหนดมาเสร็จก็ต้องส่งพระราชกำหนดในนั้นไปที่รัฐสภาให้สภารับรองนะถ้าสภารับรองก็ออกเป็นเหมือนรับรองก็เหมือนมีคือจริงๆพระราชกำหนดมีฐานะเท่ากับกฎหมายแหละพระราชบัญญัติ แต่คือมันออกสถานการณ์ฉุกเฉินแล้วต้องส่งสภาไงเพื่อให้รับรองถ้าสภาไม่รับรองกฎหมายนั้นก็ตกไปแต่ไอ้ที่บังคับใช้ที่ผ่านมาก็ ก็ไม่ตกไปนะก็ถือว่ามีผลบังคับใช้เท่าที่กฎหมายนั้นบังคับใช้ในช่วงเวลานั้นนะอันนั้นพระราชกำหนดก็ไม่แน่หรอกมันก็มีช่องทางในการออกอยู่ก็คือไบเดนออกกฎหมายฝ่ายบริหารเลยนะไม่ต้องไปรอกฎหมายของรัฐสภาเพราะว่าตอนนี้เนี่ยข่าวออกมานะจากคุณ ของท่านนี้นะเออของท่านนี้เนี่ย ก็แจ้งบอกว่าเนี่ยรู้สึกว่าการต่อรองของ ของสหรัฐเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยนะฮะไบเดนกล่าวว่าข้อตกลงพันธมิตรสหรัฐอเมริกาอันนี้ว่าจากจีนนะเดี๋ยวนะมันจะมีข้อความหนึ่งอ่ะที่บอกว่าเขาตกลงกันไม่ได้อ่ะ นี่ไง มีการเจรจาเพดานหนี้เนี่ยนะ เนี่ยเพดานหนี้แล้วมันไม่ประสบความสำเร็จอ่ะนะฮะแล้วรู้สึกว่าเนี่ยพรรคเดโมแครตรีพับลิกันเนี่ยเจรจาหนี้เนี่ยนะฮะแบบมันมันเป็นมันเหมือนคล้ายๆว่าเจรจาตกลงกันไม่ได้อ่ะนะเนี่ย เดี๋ยวคุณดูนะนี่ก็เป็นข่าวนะเออสำนักข่าวนี่เขาบอกว่านี่เจรจาหนี้เป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้เห็นไหมไบเดนกล่าวว่าสิ่งที่พรรครีพับลิกันเสนอ รีพับลิกันนะเสนอนะฮะในการเจรจาหนี้นั้นเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้นะ เอออันนี้มันก็จะเหมือนคล้ายๆว่าพอรับไม่ได้เขาจะไปใช้วิธีการออกกฎหมายบริหารหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องดูกันนะเพราะว่าผิดนัดชำระหนี้วันที่หนึ่งมิถุนาเนี่ยคือมันผิดนัดไม่ได้แต่ผมมองว่าไบเดนมีสิทธิ์ที่จะออกกฎหมายสมมติถ้าเกิดสภาเนี่ยตกลงกันไม่ได้นะตกลงกฎหมายไม่ได้ก็ออกเป็นพระราชกำหนดเลยนะฮะพอออกพระราชกำหนดเนี่ยก็คือแก้ผ้าเอาหน้ารอดไปสักเดือนหนึ่งก่อนแล้วก็ส่งกฎหมายเข้าให้สภารับรอง นะฮะอันนี้ก็ดูกันไปสำหรับสถานการณ์นะ ไม่ว่าจะไปในทิศทางไหนนะฮะ ก็มีผลกับตลาดหุ้น นะฮะแต่คุณลองไปศึกษาดูนะมีสำนักข่าวหลายๆสำนักนะที่ออกข่าวอยู่ใน YouTube เยอะแยะเลยบอกว่าถ้าสหรัฐอเมริกาผิดนัดชำระหนี้ตลาดใดบ้างจะได้รับผลดีและตลาดใดบ้างจะได้รับผลร้าย ซึ่ง เท่าที่ผมฟังเนี่ยเขาก็บอกว่าพวกนั้นเขาจะอพยพเงินเนี่ยนะจากดอลลาร์สหรัฐเนี่ย พันธบัตรนี้จะถูกเทขายทิ้งแบบ แบบเป็นเศษกระดาษเลยอะนะ แต่จะมาอยู่ในสินทรัพย์ เช่นทองนะฮะ หรือสกุลเงินอื่นนะหรือบิตคอยน์นะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็ตอนนี้พวกคริปโตเนียนทั้งหลายนี่กำลังคันไม้คันมือเลยนะรอลุ้นนะแต่ก็มองว่าสหรัฐอเมริกาคงไม่ทำให้ผิดนัดหรอกเพราะว่ามันเป็น โอ้โหความอับอายขายขี้หน้าของประเทศเลยนะคุณผิดนัดชำระหนี้แล้วคุณเป็นประเทศใหญ่ขนาดนั้น แต่ก็ไม่แน่นะเขาอาจจะอยากให้เกิดวิกฤตนี้เพื่อที่จะ reset หนี้ก็ได้นะฮะใครจะไปรู้นะอันนี้ก็ว่ากันไปสำหรับข่าวภาพรวมสำหรับวันนี้นะก็ฝากไว้เท่านี้